สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนแต่งรูปกันค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เมติดค้างทุกคนมานานมากๆแล้ว แล้วก็มีแต่คนถามแบบตลอดเวลาว่าแต่งรูปยังไงบ้าง วันนี้จะมาบอกแบบหมดเปลือกเลยนะคะ มาดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะว่าเมย์ใช้แอปพลิเคชัน และมีวิธีการแต่งยังไงบ้าง ก่อนจะดูฝากกด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ ข้างหน้าจอที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นี่คือแอปพลิเคชันที่เมย์ใช้สำหรับการแต่งรูปนะคะ เบื้องต้นนะทุกคน คือเมย์เป็นคนใช้แอปเยอะมากค่ะ แต่หลักๆที่จะเปลี่ยนโทนสีจัดๆเลยคือ Lightroom ค่ะ เราก็จะเข้ามาที่ Lightroom เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเลือกรูปที่เราจะแต่งกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวเมย์จะลองแต่งรูปนี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ โทนวันนี้ที่จะแต่งก็คือโทนที่ออกแบบพีชพีชหน่อยสำหรับใครที่ใช้ภาษาไทยอันนี้ลองไปปรับดูเอาเองนะทุกคน เมย์ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน เพราะว่าปกติแล้วเมย์จะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ จริงๆแล้วรูปที่เมย์แต่งอะค่ะจาก Lightroom เนี่ยจะเป็น preset ที่เมย์สร้างเองนะคะ เป็นการ create หมดเลย เทคนิคการทำ preset ของเมย์ง่ายๆ ก็คือหมุนไปให้สุดทุกอันนะทุกคนค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เปลี่ยนเอาดูว่าเราชอบอันไหนชอบประมาณไหนคือเมย์ไม่รู้หรอกเอาจริงๆแล้วอะว่า contrast บวกไปลบไปมันจะต่างกันขนาดไหน คือเมย์ดูทีละรูปไปเลยนะคะ จนรู้สึกว่าชอบโทนประมาณนี้แล้วก็กด save เป็น preset ไว้วันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แต่ว่าใดๆ preset อะมันไม่ได้ใช้ได้ทุกรูป มันจะต้องมีการปรับบางรูปด้วยนะคะ มาอย่างแรกเมย์จะเริ่มมาที่ตรงไฮไลท์ค่ะทุกคน ไฮไลท์อันนี้เมย์จะลบ 32 ค่ะ Shadow นะคะเมย์จะเพิ่มไปที่ 29 อันนี้คืออันที่เมย์แต่งเป็นประจำเลยนะ เมย์ล็อกอันเดิมที่เมย์ทำไว้มาให้ทุกคนดูเลย ส่วน white จะลงไปที่ลบ 77 นะคะ แล้วก็ black จะมาที่บวก 56 ค่ะ และทุกคนก็จะเริ่มเห็นความต่างของรูปแล้ว เดี๋ยวเมย์จะคอยกดให้ดู before after โอเค ต่อไปเราจะไปดูกันที่ color ค่ะ เรื่องของสีกันบ้างนะคะ temp อันนี้ก็ถ้าสมมติไปสีฟ้าเห็นป่ะมันก็จะฟ้าไปเลย ถ้าไปสีเหลืองมันก็จะเหลืองเหลืองไปเลย อันนี้เมย์ต้องการให้มันโทนออกแบบพีชพีชใช่ป่ะคะพีชพีชมันก็จะมีความเหลืองหน่อย เมย์ก็เลยจะปรับ temp ไปสีเหลืองนะคะ ก็คือบวกประมาณ 4 ก็พอ tint นะคะ อันนี้ก็คือรู้สึกว่ามันมีให้ปรับก็เลยปรับสักหนึ่งแล้วกัน อันต่อมานะคะก็จะเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมมันจะเป็นความสดของสีอะทุกคน เนี่ยถ้าเกิดแต่งไม่เป็นอะให้ลองหมุนไปหมุนมาแบบนี้ทุกคน แล้วก็จะรู้ว่ามันควรจะต้องปรับไปในทิศทางไหน ส่วนอันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณลบ19นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีวงกลมวงกลมที่เป็นสีสีตรงข้างๆ B and W ใช่ไหมคะ I B and W เนี่ยมันจะเป็น white balance นะทุกคน เราจะไม่ไปยุ่งกับมันแต่เราจะไปยุ่งไอ้ตรงกลมๆที่มันเป็นสีสีรุ้งๆ นี่มันก็คือ color mix นั่นเอง color mix นะคะเราก็จะมาดูกันที่ทีละสีเลย บางสีอ่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องปรับนะทุกคน อันนี้คือแล้วแต่แต่ละคนเนาะ อันนี้คือสีแดงอ่ะให้ดู ถ้ามาทางบวกก็จะแบบซีดหน่อยเห็นไหมดูตรงปากนะคะ อันนี้เมย์จะมาประมาณสักบวก10จะได้ไม่ซีดมากนะคะ แล้วก็ไม่สว่างจ้าดไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประมาณ 10 เหมือนกัน สีก็จะมีความสดขึ้นมาหน่อยนึงจากตอนแรกนะคะ แล้วก็ต่อไปไปที่สีส้มเลย อันนี้จะปรับไปที่-1จริงๆแล้วหลักการการแต่งรูปของเมย์มันไม่มีอะไรเลยทุกคนนอกจากการที่หมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ย จนรู้สึกว่าเออประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ทุกคนอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะตามเมย์ก็ได้นะคะ ลองปรับให้เข้ากับรูปภาพของตัวเองดูเนาะ ความเข้มอันนี้ saturation ก็จะเป็น 16 นะคะ Luminance จะเป็นบวก 7 คือถ้ามันเล็งยากทุกคนก็ไม่ต้องตามเมเปะก็ได้นะคะ สีเหลืองอันนี้จะลบประมาณสัก 40 แล้วก็ Luminance ประมาณ 14 บวก 14 นะคะ เริ่มเห็นความต่างของรูปหรือยัง คือจริงๆแล้วรูปสดอ่ะมันก็สวยนะ แต่ว่าใดๆก็คือขอปรับให้มันเป็นโทนในทิศทางเดียวกันแล้วกัน สีเขียว Hue จะเป็นลบ 20 นะคะ Saturation จะเป็นลบ 29 แล้วก็ Luminance จะเป็นบวก 25 ค่ะ ต่อไปสีฟ้านะคะ อันแรกเราจะไม่ปรับ เราจะปรับที่ Saturation จะเป็นสักประมาณ 20 กว่าๆ21 ก็ได้อะทุกคน แล้วก็ Luminance นะคะจะอยู่ที่ประมาณลบ 14 ต่อไปสีน้ำเงิน saturation จะประมาณลบ 25 แล้วก็ luminance บวก 11 นะคะ ต่อมาอีก 2 อันเนี่ยเมย์จะไม่ได้ปรับนะคะ จะได้โทนสีประมาณนี้เลยจาก Lightroom ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่ารูปเพื่อนๆ คนไหนมืดมากๆ ก็มาปรับความสว่างตรงนี้ได้ เห็นป่ะ มันปรับได้มืดสว่างได้หมดเลย อันนี้เมย์จะไม่ปรับให้สว่างนะคะ เมย์จะเอาศูนย์ตามปกติ เสร็จแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบโทนสีประมาณนี้ตลอดเลยใช่ปะก็ให้กดไปที่จุดๆๆแล้วก็ create preset ค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อนะ เมย์จะชอบตั้งตัว A นำหน้าเพื่อที่มันจะได้อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้จะตั้งว่า peachy แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วก็กดตกลง พอหลังจากนี้ค่ะ รูปไหนที่เราต้องการจะแต่งประมาณนี้เราก็จะง่ายแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เช่นรูปนี้เมย์ก็จะมากดตรง preset ที่มันเป็นวงกลม 2 อันนะคะ แล้วก็กดตรง peachy เห็นปะสีมันก็จะเปลี่ยนเลยทันที มารูปต่อไปแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นรูปพี่แอมที่หลายคนถามเยอะมากว่าแต่งยังไงนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็แต่งแบบนี้เหมือนกันเลยทุกคน ก็มาแต่งให้ดูในคราวเดียวเลยกันเนาะทำให้ดูว่าบางอันอาจจะใช้ไม่ได้ เห็นปะว่าอันเนี้ยจะสว่างไปสำหรับเมย์เมย์ก็จะปรับลดลงหน่อยว่าให้มันสว่างน้อยกว่านี้หน่อย แล้วก็กดลองดูว่าโอเคหรือเปล่ามารูปต่อไปนะคะ ก็ใส่ preset เข้าไปเลย ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันส้มไปมันอะไรไปก็ปรับได้ อย่างนี้เมย์ยังอยากออกให้มันเหลืองหน่อยเมย์ก็จะปรับนะคะ แบบนี้เป็นต้น เสร็จแล้วเราก็เอารูปที่เราแต่งเสร็จแล้วอะค่ะ save เข้ากับตัวเครื่องของเราเลย เดี๋ยวเมย์ save ให้ดู 2 รูปเนาะแอปพลิเคชันต่อมานะคะ จะไปที่ Foodie ค่ะทุกคน มาที่แอป Foodie นะคะ ข้อเสียก็คือมันต้องไล่รูปไกลมากเลยทุกคนอ่ะเจอรูปแล้วเรียบร้อยนะคะ มาที่ Edit เลย อันนี้นะคะเมย์ก็จะไปเอฟเฟกที่ตัวเองชอบ ทุกคนสามารถลองกดดูได้นะคะเอฟเฟกที่เมย์ชอบใช้เป็นประจำช่วงนี้ก็จะเป็น SW3 นะคะ จะปรับไปอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าๆนะคะ ทุกคนอาจจะ 22 24 30 อะไรประมาณนี้พยายามจะไม่ให้เกิน 40 นะคะ ลองดูว่ารูปเพื่อนๆอ่ะควรจะต้องปรับไปที่เท่าไหร่ เมย์ก็จะมาตรง adjust ค่ะ เมย์ชอบให้มันมี grain นิดนึงนะคะ เมย์จะปรับมาประมาณไม่เกิน 14อ่ะทุกคน แล้วแต่รูป รูปนี้อาจจะแค่ประมาณ 6 ก็พอ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ preset นี้มากๆ รู้สึกว่ามันสวยแล้วก็สามารถกด add ไว้เป็น preset หลักได้เลยนะคะ เวลาเอารูปมาปุ๊บก็แค่กดตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็กด save เรียบร้อยอ่ะรูปพี่แอมให้ดูอ่ะกด preset นะคะ พอเรากดแบบ save เป็น preset ไว้มันก็จะได้แบบทันทีเลยทุกคน มาที่แอปพลิเคชันต่อไปนะคะ เมย์จะใช้เป็น Color Story ค่ะ แล้วก็จะกดไปที่ New เลยนะ แล้วก็เลือกรูปที่เราจะแต่งค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เมย์ก็จะไปที่ Filter มาตรง Style นะคะ แล้วก็เลือกได้เลย เมย์จะเลือกเป็น Ocean นะคะ พอเลือก Ocean เสร็จแล้วเนี่ยก็จะปรับสีลองดูได้เลยว่าตัวเองชอบประมาณไหนนะคะ อย่างอันนี้เมย์จะปรับสักประมาณ 57 58 นะคะ ข้อเสียของแอปนี้คือมันจะต้องแบบเลือกไปเลยแล้วค่อยมากดมันถึงจะเห็นว่าเป็นยังไง หลังจากนั้นก็กดถัดไปแล้วก็ just save ได้เลย แล้วก็ทำรูปต่อไปได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติอยากได้แบบเมื่อกี้เป๊ะๆก็มากดตรงนี้ได้ มันก็จะได้เลยทันที แต่นี้จะไม่นะคะ เมย์ขอปรับเอง เพราะอย่างที่บอกแต่ละอันมันจะมีความแบบต้องการไม่เท่ากันอะอันนี้สักประมาณ 25 เห็นปะรูปมันจะเหลืองขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็กด just save ได้เลย จริงๆแล้วนะคะ รูปอะก็สามารถเสร็จได้เลยนะ แต่ถ้าสมมติว่าหน้ามันซีดมากๆอะก็แนะนำเป็น 2 แอปพลิเคชันนะคะ คือ Meitu หรือเป็นแอป Makeup Plus แต่วันนี้จะใช้เป็น Meitu ให้ดูนะคะ กดไปที่ Editing นะคะ แล้วก็กดเลือกรูปที่เราจะแต่ง เสร็จแล้วก็กดไปที่โหมด Beauty แล้วก็ Makeup นะคะ เราก็จะเลือกโทนลิปโทนอะไรที่เราต้องการได้เลยว่าอยากให้โทนลิปมันประมาณไหน แต่แนะนำว่าพอเวลากดอ่ะอย่าลืมกดลงด้วยนะคะ มันจะได้เนียนๆเนาะทุกคนอย่างอันนี้ไม่อยากให้ปากดูสดขึ้นมาหน่อยนึง คิ้วไม่ทำตาไม่ทำแล้ว contour ลองดูว่าดีหรือเปล่า โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะก็กด save ได้เลย แล้วก็ทำรูปต่อไป ประมาณนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่คือการแต่งรูปของเมย์นะ เมย์จะแต่งประมาณนี้ตลอดเลย ถ้าเกิดอยากได้โทนแบบพีชๆนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบโทนแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปลองปรับตามเมย์ดูนะคะ รับรองว่าจริงๆแล้วปรับไม่ยากแต่อาจจะต้องเล็งหน่อย ถ้าเกิดยิ่งทำในโทรศัพท์มือถือเนาะมันอาจจะยิ่งตัวเล็กมากๆอาจจะมองยากไปอีกเนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนแต่งแล้วชอบยังไงบ้างแล้วเอาไปลง IG ยังไงก็อย่าลืมแท็กเมย์หรือไม่ก็แท็กตรงคอมเมนต์มาบอกเมย์กันหน่อยนะคะเมย์อยากเข้าไปดูรูปที่เพื่อนๆแต่งตามกันค่ะสำหรับคลิปนี้เมย์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจในการแต่งรูปประมาณนี้เนาะลองเอาไปแต่งดูนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนอยากได้โทนแบบไหนอีกคอมเมนต์ไว้ในรูปใน IG ของเมย์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนต่อไปให้แน่นอน วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ